บางกะปิก็ลูกคน ไปแล้วนี่ ไปบางกะปิแล้วนี่
แล้วหนึ่งวันอย่างนี้เราทำเยอะขนาดไหน
ก็หลายโลอยู่ค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งทวดไม่อยู่กับหนู หนูก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ สู้เพื่อจะได้หาเงินมาเลี้ยงตัวเองค่ะ แล้วก็เลี้ยงน้องด้วยค่ะ
พ่อแม่แยกทาง ตายายเสียชีวิต มีเพียงทวดวัยชราที่เลี้ยงดูเธอมา และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 865 ตาทวดและยายทวดเลี้ยงดูนัทและน้องชายมาตั้งแต่เล็ก ทุกวันนี้เรี่ยวแรงของทวดทั้งสองโรยรา ถึงเวลาที่นัทต้องช่วยอีกแรง
หอมเดียวก็ดี
ไม่ค่อยมีงานแล้วสุขภาพของทวดก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ทำนาแล้วก็ ถอนนานี่ก็จะปลูกผัก ปลูกหอม เดี๋ยวนี้2 ปีแล้ว สุขภาพดีเจ
ละแวกบ้านไม่ค่อยมีงานรับจ้างสำหรับเด็กเล็กและคนชรามากนัก งานนี้เป็นเพียงงานเดียวที่นัทและทวดคำรับจ้างได้ตลอดทั้งปี
ตอนนี้กำลังลอกหอมมันก็จะมีเป็นช่วงๆ จะมีประมาณหน้าฝนค่ะ ปกติประมาณเวลานี้เขาก็จะเอาหอมมาส่งที่บ้านเลยค่ะ เวลาลอกเขาก็จะให้ลอกประมาณวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ได้ค่าจ้างตามที่ได้วันละกี่โลค่ะ อย่างเช่นได้ประมาณ 2 โลก็ได้ 12 บาทค่ะ หนูทำได้มากสุด 100 บาทค่ะ มีอยู่2แบบแบบเปียกแล้วก็แบบแห้ง แบบแห้งก็เป็นแบบที่หนูลอกอยู่ค่ะ เอาเศษดินเศษหอมที่มันไม่ค่อยสวยออก ก็เมื่อยๆแล้วก็ปวดขาด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงที่ตัวเองสามารถทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเอง
ก็รู้สึกดีใจ ดีใจที่ทำงานได้
เงินที่นัทและทวดคำหาเป็นเพียงส่วนเล็กน้อย แต่รายได้หลักมาจากทวดสมานวัย 77 ปี ที่หันมารับงานเป็นสัปเหร่อประจำวัด
เมื่อก่อนตาสมานถักหญ้าขายค่ะ ทวดไม่ค่อยมีเงิน ทวดก็เลยไปหางานทำให้ได้เงินมาทุกๆวันค่ะ
ไอ้งานรับจ้างเดี๋ยวนี้นะผมทำไม่ได้เพราะว่าผมต้องมาทำอย่างนี้ งานอันนี้นะเองก็ไม่ใช่เรียกร้องแต่เขาทุแลแต่เจ้าภาพผมก็ มาทำงานอย่างนี้ได้ผมก็ต้องไปจุนเจือในครอบครัว
แม้ความยากจนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทวดเชื่อว่าการศึกษาจะช่วยเยียวยาให้นัทมีเป้าหมายในชีวิต
ทวดก็สอนว่าให้ตั้งใจเรียนค่ะ จะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ค่ะ
เป็นห่วงอนาคตของเขามากที่สุดเลยในชีวิตผม คือผมอยากให้มัน ได้เรียนสูงๆและทำงานดีๆ
วิ่งหนีอยู่มั้ง
โรงเรียนบ้านขามทะเลสอเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่อยู่ใกล้บ้าน สร้างทั้งโอกาสและอาชีพให้นัท
ที่โรงเรียนมีกิจกรรมทำน้ำมะขามทูลเกล้าค่ะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาค่ะ ก็จะเอาไปต่อยอดเป็นงานในชีวิตประจำวันค่ะ นำไปขายค่ะ
เราทำกิจกรรมจิตอาสา ในมุมมองของคุณครูนะคะ เด็กที่อาศัยอยู่กับผู้ปกครองซึ่งอยู่ใน วัยที่วัยชรา แล้วต้องรับผิดชอบเด็กเล็ก มีน้องเล็กขึ้นอีกค่ะ ถ้าว่าการศึกษาของนัทธิดานี้ ก็คงจะ ได้รับการศึกษาแค่ถึงภาคบังคับ
ถ้าเขาเป่านกหวีดแล้วก็มานั่งแบบนี้ หรือทำความเข้าใจหรือสรุป ให้พวกเราปฏิบัติ
นัทไม่ปล่อยให้ทวดเป็นกังวลกับตัวเองและน้องชาย
ลาฟี่
อ่ะทำไมถึงรอพี่อ่ะ
ปั่นจักรยานไม่เป็น หนูคิดว่าถ้าเกิดหนูช่วยทวดเลี้ยงน้องก็จะได้แบ่งเบาภาระให้ทวดค่ะ ทวดน่าจะรู้สึกดีใจค่ะที่หนูแบ่งเบาภาระให้ค่ะ
แม่เพิ่งกลับมาอยู่กับนัทเมื่อไม่กี่เดือนก่อน มาพร้อมสามีใหม่ แต่ไม่ค่อยได้เจอกัน ภาระในบ้านเป็นหน้าที่ที่นัทต้องรับผิดชอบ
ก็ช่วยทำงานบ้าน ล้างจานซักผ้า แล้วก็ทำกับข้าวด้วยค่ะ 2 ปีก่อนทวดเคยล้มค่ะ ช่วยเช็ดตัวให้ทวดค่ะ แล้วก็พาทวดไปอาบน้ำค่ะ
เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ ความฝันของเด็กหญิงคนนี้คงไม่ไกลเกินเอื้อม
ถ้าเกิดทวดส่งไม่ไหวหนูก็จะพยายามหาเงินมาส่งตัวเองเรียนค่ะ เรียนสูงๆจะได้หางานทำ จะได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ก็สู้ค่ะ มีคนเป็นกำลังใจให้ก็คือทวดค่ะ
พ่ายใจตัวเองเหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ มืออ่อนเยาว์เจ้า
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้นัทเด็กหญิงณัฐธิดาบุญกลาง จนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัว รวมทั้งโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านขามทะเลสอด้วย
ทรนง
ถ้าเราทุกคนคือเครือข่าย เราสามารถให้โอกาสและต่อยอดให้น้องๆนำไปเป็นต้นทุนของชีวิตในอนาคต
สาเหตุที่มาค่ายนี้เพราะว่าอยากให้ตัวเองเปิดใจกับภาษาอังกฤษให้มันเยอะกว่านี้นะคะ
Yeah, we have to speak politely, right? พูดช้าๆน้อยครับ
โครงการสานรักโดย AIS ไม่เพียงแต่มอบทุนการศึกษา ยังส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาผ่านกิจกรรม AIS Singtel English Camp ที่ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครหลายประเทศ
Matt, do you have any brothers or sisters?
ความรู้ในวันนี้นะคะ หนูก็อยากที่จะแบบมีเรียนเสริม4 เดือน หนูก็อยากเรียนด้วย เพราะว่าหนูแบบอ่อนภาษาอังกฤษมากแล้วหนูก็จะเรียนอยากเรียนต่อ แล้วพอถ้าหนูเรียนต่อเนี่ย หนูก็อยากที่จะเรียนแบบเป็นภาษา ค่ะแล้วอีกหน่อยเผื่อหนูจะได้ไปสิงคโปร์
นี่เป็นการต่อยอดให้น้องๆ คนเก่งหัวใจแกร่ง ได้เปิดประสบการณ์ครั้งแรกในต่างแดน ณ ประเทศสิงคโปร์ เราสามารถช่วยมอบโอกาสให้เด็กๆได้นะคะ ด้วยการชมและแชร์เรื่องราวของพวกเขา และถ้าหากพบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่ง บอกมาได้นะคะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง
อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ